ในโบราณคนเชื่อกันว่าบ้านที่ปลูกต้นบุนนาคไว้เป็นไม้ประจำบ้านจะส่งเสริมเรื่องความประเสริฐมีอำนาจและมีบุญ ซึ่งพ้องเสียงกับคำว่า บุญ ในชื่อและ นาค หมายถึงพญานาคที่มีแสนยานุภาพ ช่วยปกป้องคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆ ให้พื้นที่บ้านและบุคคลที่อาศัยอยู่นอกจากนี้ต้นบุนนาคยังสามารถช่วยรักษาพิษต่างๆ ได้ ควรปลูกต้นบุนนาคไว้ทางทิศตะวันตกของบ้าน ในวันเสาร์เพื่อส่งเสริมให้ต้นไม้มีพลังมากขึ้น และเป็นสิริมงคลแก่บ้านและผู้อาศัย ต้นบุนนาคเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ มีความสูงประมาณ 15-30 เมตร ลักษณะเป็นพุ่มทึบ และแคบทรงพุ่มใหญ่ ลักษณะคล้ายเจดีย์มีภูพรเล็กน้อย ตามโคนต้นกิ่งเล็กทิ้งดิ่งกับพื้นไม้เป็นไม้ ไม่ผลัดใบ และเนื้อไม้แข็งมีสีแดงคล้ำเป็นมันเลื่อมเปลือกชั้นในมีเนื้อยางอ่อนเล็กน้อย ใบต้นบุนนาค เป็นใบเดี่ยวคล้ายรูปหอกปลายใบเรียมแหลมโคนใบสอบแผ่นใบหนาผิวใบเรียบเกลี้ยงท้องใบมีคราบขาวปกคลุมอยู่ใบกว้าง 1.2 ถึง 4 เซนติเมตร ใบอ่อนจะมีสีชมพูแกมแดงใบแก่จะมีสีเขียวเข้ม ดอกต้นบุนนาค ดอกมีสีขาวจนถึงเหลืองกลีบดอกซ้อนกัน5กลีบลักษณะเป็นรูปไข่ ปลายบานเว้าโคนสอบปลายกลีบย่น เมื่อดอกบานเต็มที่จะแผ่ออกดอกมีกลิ่นหอมเย็นส่งกลิ่นได้ไกลออกดอกในช่วงฤดูร้อนถึงฤดูฝน บริเวณที่น่าปลูกและควรปลูกคือบริเวณที่ได้รับแสงแดดตลอดวันและครึ่งวันหรือเป็นพื้นที่มีลมพัดผ่านตลอดเวลาจะยิ่งดีมาก